ถึงแล้วนะคะ บ้านสันปุศรี วัดสันปุศรีตรงไป มันจะมีบอกนะว่าวัดสันปุศรีให้ตรงไป ตรงไปเลยค่ะ สวยมากนะคะ วัดสันปุศรีค่ะ วัดที่ยังต้องการการบูรณะอีกเยอะเลยนะคะ คนไหนสนใจก็
บ่อน้ำ
มาเที่ยว
พระพุทธมนต์
อ๋อต้องอ๋อเป็นบ่อน้ำ
อ๋อ นอกจากไง
หลวงพ่อโตค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นวิหารของวัด
ค่ะ
เราจะไปไหว้หลวงพ่อโตวัดสันปุศรีกันนะคะ ไม่รู้ว่ารถจะเข้าได้หรือเปล่า เป็นพระธาตุพญานาคสวยและตัวใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะ บรรยากาศ ก่อนที่จะถึงหลวงพ่อโตก็จะมีแหล่งน้ำด้วยนะคะ หลวงพ่อโตที่องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแพร่เลยนะคะ ก็คือหลวงพ่อโตวัดสันปุศรีค่ะ โหองค์ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้ท่านข้างบนกันนะคะ หลวงพ่อโตวัดสันปุศรีค่ะ องค์ท่านใหญ่มากนะคะ ถ้าเทียบกับคนยืนไหว้นี่คือคนจะเล็กเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะนี่คือองค์ท่าน ที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ก็เป็นจุดหมายนะคะ วันนี้ที่เรามาไหว้หลวงพ่อโตค่ะ เรามาขอพรท่านนะคะ ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้านในวัดนะคะ วันนี้ นะคะ ก็ เราจะลงไปก่อน ด้านหน้าก็จะเป็นเขาเรียกว่าที่ปักวัวปักควายนะคะ ก็มีวัวควายมาลงเล่นน้ำกัน เนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ไปไหว้ องค์พญานาค ที่วิหารค่ะ ซึ่งก็เป็น องค์พญานาคที่มีความวิจิตรสวยงาม แล้วก็ขลังไม่แพ้วัดอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นดินอยู่ นี่นะคะ บริเวณวัด แต่พื้นที่วัดก็เยอะมากนะคะ วัดนี้ก็ อยู่บ้านสันปูศรีนะคะ ก็อยู่ในอำเภอสอง ต้องมาทางบ้าน เขาเรียกว่าบ้านทุกค่านะคะ ก็จะถึงบ้านสันปูศรี อันนี้เป็นวิหาร สวยมากๆค่ะ สวยมากๆ มีความเก่าแก่นะคะ แล้วก็สวยมากๆนะคะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปกราบท่านนะคะ